อยู่
สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้นี้
ยังคือเป็นแนวนี้เฮ้ยเราคือสีฟ้าคนตัวบ่
มีอันกองเขามาเที่ยวก่อนพี่น้องจ้าสิพาพี่น้องไปเปิดหูเปิดตาก่อนจังหน่อยเบิ่งแต่เกี่ยวเขาไร้สิเบื่อพี่น้องจ้าพาไปเที่ยว มา
ของเองนะ
กับพี่ดาพี่ดาวแล้วก็ เอปดีพี่น้อง
ทำไมมันมืดอย่างนี้คุณน้อง
บ่มืดดอกจ้า มันออกแดดแล้วมันเป็นเท่านี้
สบายดีค่ะท่านผู้ชม โอ้ยมันเป็นทรงหยังอันนี้นะของไอเทพบ่ตัวนี้
เล็กน้อยเข้าอันแปลง
เขาก็ขึ้นมือนั่นนะ มันก็บ่หุ่มแม่นี่บาทนี้
พาพี่น้องมาเที่ยวเอาคือบ่เปลี่ยนนะ มายังน้ำเจ้านะเอ็มบ่เขามาเปลี่ยนเอาของเฮาของเฮาแอล
เอฟ ยังใส่
มันใส่เลย
ใส่ยังก็ใส่
พาขามฝั่งขามโค้งไปบุญยังเกาะ
แข่งเรือ
ดอนตาลบ่แข่งเรืออยู่ดอนตาลพี่น้อง วันนี้มาจากคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนเจ็ดคนพี่น้องจ้าวันนี้มาเจ็ดคนจ้า
เอ้ยจอบเจียเฮ้ยล้มแล้วแล้วบัดเฮาไปบ่ล้มบัดนี้ บัดที่เฮาไปก็บ่ล้มเด้เช้าล้ม
บรรยากาศวันนี้ก็เป็นสีลมๆอยาก
ถือวีอย่าบ่ไผก็ได้หัวยิงหัวยองบ่ได้
ฝนแน่กับพ่อปานนั่นพี่น้องก็เพราะว่า อันพ้นหยิบปลากองเขามามักไงหนึ่งกองเขาก็ได้
กลับมาพก
อยู่ทงหน้า
ด้วยนะกลับมาพกไว้
อยู่ทงหน้ากะนอนกับว่าเป็นสุกย่านพ้นตก
ตกกระพกเลยเนาะ
ตื่นเช้ามานั่นหมอกหลายหลาย
หมอกลายบอก
เออหมอกหลาย
หมอกยาคน
บ่จาก หมอกเป็นคือแนวนั้นเลยนั่นน่ะ
พ่อ เอากล้องน้ำเจ้านะจัดให้แน่ อ้าวตัวมาอีกเลย
เบิ่งสิเบิ่งบรรยากาศพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศจ้า
คือบ่มีหยังไผ่ แนมไปคือบ่มีบุญเฮ้ย มันไก่เนาะบอกคือสนุมานเนาะ
นี่บรรยากาศ
บ่งานบังไฟ
บรรยากาศใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องบุญอยู่ทางหน้า
งานแข่งเรือนะเขาจัดอยู่เทิงตลอด เฮาหากบ่ได้มาน่ะชิเว้า
มาแก
เฮาบ่ได้มางานแข่งเรือดอนตาลจักเทื่อ
พากันไปมีพี่ดาวแล้วก็สาวจิ๋วบ้านนาแล้วก็น้องไม้พี่ไม้
เออเฮาหากระจัด
แล้วก็เอื้อยปานีเฮาพี่น้องแล้วก็ตากล้องเฮาแล้วก็ไอ้บางพี่น้อง
โอ้ยบ่เฮ็ดหน้ากูขี้ไล่โพด
<laughs>
เอาไหม
บรรยากาศก็สิลมๆแหน่พี่น้องน้ำ
พ่อบอกเทพมันจังอึดอัดเลย
แต่ว่าเฮามีเสือชูชีพพี่น้อง
เอาไหม แห้งขี้ไล่แห้งเฮ็ดขี้ไล่
ใครแน่แต่เฮามีเสือชูชีพ ลมก็ลมแต่บาดนี่พี่น้อง
เอามันสุลมส่งมาพี่
บ่ ว่าย คะแนนแต่บ่เอาไปหลายเนาะ คน 7 คน 8 คน
ยามนี่บ่ไปหลายดอก เอาความปลอดภัยไว้ก่อน เฮาเหมาเลยเนาะ
เออ
350 เลยลำ
ลำบางอย่างนี่คนมักหลายได้แต่ 150,000 อ่ะ
ลำนี่ 350 ตอนน่ะบักลายได้แต่ 120,000
120,000 เนาะ
<laughs> ลำของกระเจ้าเองนี่คนละ 20,000 กีบหนึ่ง กระเจ้าหาว่าง่ายอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ ใครกว่านะอยู่ 50 ก็บ่เสีย ใครกว่า 100 มันหายไปครึ่งหนึ่งหมดแล้ว
อยากมาก็มา อยากเมือก็เมือ สบาย เพื่อสิมาแต่ผู้ อุ้ย ไกล แห่งลงคลองน้ำคลอง
นั่นแหละ ใช่เนี่ย
ไปมาแต่บ้านเฮาแห่งคลองคัก เพื่อสิฮอดโอ้ย
เออ เพื่อสิค้านมากูก็คิดฮอดอยู่ กูหักคิดฮอดนำเงินค่าเรือซื่อๆ
ต่อเอา
มาก็ต่อเอา
ก็แต่ละปีก็ยังต่อเอา บ่ได้ฮอดร้อย
ว่าหันก็ต่อ ยังต่อได้
มึงแน่น้ำ
เงิน 1,000 เดียว เทิงค่ารถเทิงค่าเรือ <laughs> เหลือ 500 บาทนี่
ไม่ต้องกินอะไรค่ะ มาดู
เดี๋ยวเหลือเงิน 500 เฮ้ย บาทนี้อะซื้อแต่ลูกซีนเอาเด้อ
เอาบุญสนุมานใช้ลูกซีนนะอีพ่อว่ะ
เออ
โอ้ แต่บ่ลืมซื้อ
ถ้ามันเริ่มซื้อลูกซีนมาให้อีพ่อ
พากันหุ่มซื้อแต่อัน
เอาได้ผู้เดียวสองไง
หมากองุ่น บางในพากันหุ่มซื้อแต่หมากองุ่น พาลูกซีนแบบบ่ซื้อ
เอาของเราสั่ง ของเราสั่งมา
มีจักคนซื้อจนเบิดหมากองุ่นนะ ใช้ใส่ลูกซีนลาวว่ะแน่
หิวข้าวเด้
บรรยากาศ ว้าว
พอแล้ว ถ่ายอยู่งานนี้ บ่ทันมาบัดนี้นะ
มาหน่อยแล่นเนี่ย บักคูณแฮงบ่ทันคัก บักคูณนะ ว้า ผู้บ่าวสีพาย แม่นบ่หะ
เออ
มาผู้บ่าวสีพายก่อน
ลงในเฮือพายก็แม่นแล้วแหละ นั่งอยู่นี่ผู้ชมคือนั่งคือเฮานี่
มาฮอดงานแล้ว
งานใดก็บ่ให้เหลือ
งานนี่เฮาหาก็มาปีแรกแล้วนี่
เจ้
เฮาบ่เคยมาจักเทื่อ
เออเคยจักเทื่อ
บุญอันแก่งแดงกอก็เคย ห้วยกอก็เคยแล้ว แก่งกอกยังบ่เคยไปเนาะ สนุมานก็เคย
งานใดก็บ่ให้เหลือ นายพวกเงินหลาย
งานนี้นะฮะก็เคยมาปีนี้แหละ แต่ละปีก็บ่เคยมาดอก บ่ฮู้ซ้ำ
โอนพญานาคตัวเฮาไป ยัดอยู่
เส้นไส้บ่นี่ เส้นไส้คือไก่นี่ เขาจะปล่อยแต่ไส้มาใส่บ่ อ้ายฮอดแล้วพี่น้อง บ่ไกลปานใด
จะปล่อยแต่พูดนะ พายขึ้นมา
ก็ ก็ปล่อยแต่เทิงลงมาหลุมนี่แหละมันเนาะน้ำแล้ว <laughs> สู่น้ำ ไม่ลมกู
น้ำไหลแล้วก็เจ้าพายเรือกับปานนี้รถแล่นเรือแล่นกายกับปานนี้
หอดแล้วหอดงานแล้ว
เจ้าสิบ่ไหล
หอดแล้วไปบ่เคยมาจากเถื่อบุญอันนี้นะ เคยมาอยู่บ่บาง บ่เคยมาจากเถื่อได้นี่บุญอันนี้นะ
ช่วงนั้นเขาก็บ่ค่อยได้จัดงานบุญ
ภาคนี้ซะบัดลมแท้ ผู้สาวผู้สาว
กำลังแนมหาผู้บ่าว
เฮ้ย ใช้นอกผู้บ่าว
บ่มี
บุญดอนตราด ดอนตาลก็มีแต่ต้นตาลอะไรนี่เนาะ หนาว
จอบองกับ
ฮะ แม่นครัวไปเบิ่งในจอน่ะเขาเจ้าก็ฮู้ ว้าว ไก่ อันจอก สะอาดเท่าใดวะ ขาบ่ลงมาจะสิซื้อเอาสะอาด เอาเหยียบ บ่สะอาด
เออเขาสิซื้อเปไปไว้นอนอยู่โรงสี
โอ้ยจะบ่ได้สีขาวเลยเนาะ ว้าคือเห็นตะวันเด้สไลเดอร์
เอามะนาวมาหลินมักสไลเลอร์ น่ารัก
คือคักแท้
คือตะมุตะมิแท้
เป็นตะแพงเนาะ
พอดีหลินมันบ่ใหญ่ จ้า อยากมาชม
คักเลย ขึ้นสไลเดอร์หน่อย
เนาะพอดีเนาะ
เอาซ้ำนี้พอดี
ได้ยัง
ผู้ใดอันนี้
นั่นเจเล่ ลูกบ่ได้อันนี้ ลูกไป โตโน่น้องโตโน่ มาน้ำไผ่ โตโน่ โตโน่จะมาน้ำไผ่
พันดีบ่จ๊ะ
เอาไปเดี๋ยวไม่ได้นอน
แบบนี้ได้คักนะ แบบนี้นุ่ม
นี่เอาสุดนี่จะเอาสีชมพูนี่ ไปนะ
ตะแพงนี่
ไปนะ มาแล้วก่อน
ซื้อให้ตะวัน
นางออนจะซื้อมาให้ลูกให้ร้านคนละสูตร
ซื้อเอ้ยซื้อ
ซื้อให้ตะวันตะวันบ่มี
ก็ไปเทพ
ตะวันสิเอาสีแดงปะได้
จ้า
ไปกินข้าวก่อนปะ อู้เห็นแล้วสูตรแห่งตะวัน
อ้าวมา มา
ว่าสิงสาสวรรค์มาเนี่ย สิงสาสวรรค์
พม่าเฮาน่ะบ่คือดอกเขมรน่ะ
เจ๊จอยดำดำ
นั่นแหละพม่า หาเพิ่นมีแต่ซิวบัด
ของเล่น เด็กๆ คนก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ยไปเบิ่งดูหมู หมูน้อยก็มี
ไม่ใช่อีกเลย เบาโน่
สวัสดงามแท้ ก็เจ้าจัดงามเนาะ เขิบเด็กๆ
แต่ละปีนี้ท่านนายกสันตินาคนใหญ่นะครับนายก
สิ้นละ1 บาท
เทศมนตรีเทศบาลตำบลปราสาทครับ
สิ้นละ1 บาท
ได้รวบรวมกระเบียนและทีมงานเก่าแก่ของพี่น้องชาวปราสาทหลังจากทิ้งช่วงห่างหายไปเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับได้เริ่มขึ้นไป
อยากซีมัน อุ้ยเสื้อกระตกค่ะ
จากเรือจิ๋ว12 ฝีพายครับมอบเงินรางวัลที่หนึ่งให้
สวย
โอ้โหประเสริฐด้วยนะครับอยู่ไปอยู่
อยากได้ อยากได้
เป็นเป้าหมายของพี่น้องชาวเรือเนาะ
ยังราคาวันซื้อเอา
นะครับ
อุ้ยเพิ่งวาบเพิ่งวาบ
สองเที่ยวนี้นะครับเรา
ถึงบ้านคนปล่อยกับเมียนเดอร์เรือสอพุทธทรัพย์นำโชคนี่มาจากบ้านคลองทาแขวงคำม่วนเด้แขวง
คนก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้อง
เมีย
คำม่วนนะครับ
ก็บ่หลาย
โอ
ทั้งใต้ละเนาะ
้ อยู่ตรงแกครับเนาะ
ใส่ชุดสีไพ่สิงเต่าเจริญได้พอดี
อ่า
ว่าที่แชมป์หลายสนามทั้งเขมราชทั้งคุณละ
อ่า
หลายคนได้แชมป์แล้วก็ล่องเอา ว่ากันไปพี่น้องวันนี้สองพุทธทรัพย์คนที่มาเอาแชมป์เด้
มาแล้วเนาะ
ปีหน้าท่านนายกเป็นว่าคุณที่ขอถวยพระราชทานตั้งแต่
สทเตีย บ่ทั้งพี่บ่ มีละ
นี่แหละปีแรกปีที่สองขอถวยไว้ตั้งแต่ปีนี้
ปีที่สอง
ปีหน้าเขาจะชิงถวยนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เลือกก็ที่เพิ่มขึ้นไป
เออ
จาก40ขึ้นเป็น55เป็นของรุ่น3รุ่น ขอถวยไว้แต่ปีนี้แล้วเอา เอะไรมันบริห่างหายกันมาหลายปีครับตั้งเทศบาลโดยการเพิ่งบริการการจัดงานเพราะว่ามันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเอา กับเที่ยวแรกนะครับทั้ง
ครบทั้งสามลำนะครับเทียบทุนแล้ว
เอา
แต่ว่าผู้ขาเนี่ยจะ ส่งเอาได้ป่ะนี่
เป็นอย่างกบ อนุมัติที่บ่เนาะ
กกตาลน้อยในระบัง
อนุมัติที่บ่ท่านนายกโอ้ยบ่เห็นได้บาทนี่
เพราะว่ามันเลื่อนขึ้นไปอีก
ประมาณ
200 เมตร
200 เมตร
เอา
อายุพุ่นละอยู่ทางนั้นวังน้ำโขงพุ่นละ
ครับ
ตอนเที่ยงจะไปตรวจสอบคณะกรรมการจุดปล่อยอยู่ดอกว่าอยู่ดีอยู่บ่
โอ้จะไปกวดกาเบิ่ง เช็คเบิ่งเนาะ
เช็คเบิ่งจักสองเพลง